Pro Player Valorant ยอมรับ Outlaw มาเพื่อฆ่า meta เกราะเบา Chronicle Valorant Pro Player จากทีม Fnatic ต้นตำรับทีมที่ใช้กลยุทธ์ซื้อเกราะเล็กแทนเกราะใหญ่ เพื่อทำให้มีเงินซื้อ Vandal หรือ Phantom ได้กับทุกตา หรือที่เราเรียกกันว่า Fnatic Eco โดย Chronicle ได้โพสต์บน X ว่า ตอนนี้เราเห็นถึงหายนะของ Eco Round แล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแพ้ในรอบ Eco Round หากมีคนถือ Outlaw สัก หนึ่งถึงสอง คน เนื่องจาก Outlaw เป็นปืนที่ทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบ หากยิงโดนเข้าตัว ในขณะที่ทีมที่โดนเล่นรอบ Eco Round จะทำได้อย่างมากก็คือการซื้อเกราะเล็ก ที่จะมีเลือดบวกกับเกราะรวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำให้หากโดนยิง Outlaw เข้าตัวเพียงหนึ่งนัด ก็จะตุยทันที ทั้ง Outlaw ยังสามารถยิงต่อเนื่องได้ถึง สอง นัด ซึ่งในกลุ่มผู้เล่นระดับสูงแล้วเป็นไปได้น้อยมากที่จะยิงไม่โดนทั้งสองนัดเลย ทั้ง pro player จากทีม Sentinels เองก็รู้สึกว่า Outlaw เป็นอาวุธที่ทรงพลังมากเช่นกัน โดย Zekken กล่าวว่านี่กำลังจะทำให้ meta เกราะเบาหายไป ส่วนจอห์นคิวทีและเทนซีเองก็ยอมรับว่าในการ Anti Eco Round เขาทั้งคู่ก็ใช้ Outlaw บ่อยเหมือนกัน จึงน่าสนใจมากๆว่าในการแข่ง Valorant ในเวทีต่อๆไป เราน่าจะได้เห็นการ Half Buy น้อยลง อย่างไรก็ตามใน rank ที่ระดับไม่สูงมาก เราก็น่าจะยังคงได้เห็นการใช้เกราะเบาอยู่ต่อไป เพราะอย่างส่วนตัวอยู่ rank Gold ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนใช้ Outlaw สักเท่าไหร่นะ แล้วคนอื่นๆมีความเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะ